ความมั่นคงทางอาหารได้กลายเป็นความมั่นคงรูปแบบใหม่ ที่หลายประเทศกำลังเผชิญ และสร้างมาตรการรับมือกับความท้าทายดังกล่าว เพื่อความอยู่รอดของประชากรภายในประเทศ และประชากรโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังพัฒนา ที่ปัญหานี้กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น อันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ อันเกิดวิกฤตพลังงาน ความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม และการให้ความสำคัญของการผลิตอาหารลดลง จึงทำให้ราคาพืชอาหารสูงขึ้น ทำให้ประชากรที่ยากจนไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้ ความมั่นคงทางอาหารไม่ได้มีเพียงการผลิตอาหารที่ได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับประเด็นอื่นๆ เช่น การเข้าถึงอาหาร การผลิตอาหารให้ได้ปริมาณสม่ำเสมอ ความปลอดภัยของอาหาร ความมั่นคงทางอาหารของชุมชน คือ การที่ประชาชนมีความสามารถในการเข้าถึงอาหารโดยการผลิตอาหารเองในครัวเรือน ดังนั้นทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้จัดตั้งโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อแนะนำและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในชุมชน อาทิเช่น การทำแผนแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ AIC และ SWOT Analysis เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่ในชุมชน และนำมาแบ่งปันแนวคิดให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น